พี่น้องครับ วันนี้ผมก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับพี่แต้มนะครับ ท่านวิชัยสังประภัยหรือพี่แต้มนะครับมือปราบผู้ดำ ตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ หลายเดือนที่ผ่านมาเดือนสองเดือนที่ผ่านมา มีการพูดถึงอาวิชัยเป็นอย่างมากครับตอนนี้ผมจะเริ่มคดีแตงโมแล้วนะครับจะเริ่มใช้เวลาประมาณ30นาทีในการเปิดเผยข้อมูลลับของคดีแตงโมนะครับนะ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องยืนยันต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า อาวิชัยนะครับที่มีการพูด ที่ นะครับ เป็นสายลับคนหนึ่งที่มีการส่งข้อมูลของอาวิชัยที่สนิทบ้านของแซนนะครับ บ้านของแซนหรือนายแซนนะครับ เป็นอาวิชัยที่เป็นตำรวจนครบาล นะครับปัจจุบันนี้นะครับเป็นรองผู้การอยู่ในพื้นที่ของนครบาล ไม่ใช่เป็นวิชัยสังประภัยนะครับ ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าทำให้สังคมเข้าใจผิดนะ ผมเนี่ยนะครับ อะไรที่ไม่ใช่ผมยืนยันว่าไม่ใช่เพราะผมตรงไปตรงมา ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่า คนที่เป็นอาวิชัยเนี่ยนะครับมีชื่อวิชัย แต่เป็นรองผู้การอยู่ในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลปัจจุบันก็ยังเป็นตำรวจอยู่ คนคนนี้มีหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับคนบนเรือ ในวันเกิดเหตุวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 คุณวิชัยหรือพันตำรวจเอกวิชัย ได้มีการติดต่อนายแซนนะครับ ติดต่อนายแซนนะครับ ถี่มาก ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับคุณวิชัยเนี่ยนะหรือพันตำรวจเอกวิชัยเนี่ยติดต่อนายแซนนะครับ ทางโทรศัพท์มือถือเนี่ยครับถี่มาก บอกให้เลยว่าถี่มาก เป็นคนที่ช่วยเหลือนายแซนนะแล้วก็ครอบครัวของนายแซนเนี่ย มาโดยตลอดนะครับมาโดยตลอดนะ ดังนั้นเนี่ย คนบนเรือเนี่ยมันแปลกนะวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ในคดีน้องแตงโมนะ เดี๋ยวผมจะไล่ฟังว่าแปลก นะครับก็อีกเรื่องหนึ่ง วันนี้ก็ต้องชี้แจงให้พี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะครับ พี่หนุ่มนะครับได้มีการส่งมอบคลิปวิดีโอ นะครับไฟล์ภาพและเสียง ในรายการโหนกระแส โดยใช้นะครับ ภาพคมชัดนะครับเป็นต้นฉบับของจริง จำนวน 29 ตอน ในคดีน้องแตงโมนะครับ นะมอบให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษ โดย พนักงานสืบสวนสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้ทำหนังสือขอความร่วมมือนะครับไปยังพี่หนุ่มกรรชัยนะครับและวันนี้ผมก็แจ้งพี่หนุ่มกรรชัยต่อหน้าทุกคนได้ว่า ขณะนี้ไม่จำเป็นต้องเชิญพี่หนุ่มไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสืบสวนของ DSI แล้วนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราได้นะครับ เราได้ต้องการคือ ต้นฉบับของไฟล์ภาพและเสียงในรายการโหนกระแส ที่มีคนบนเรือไปออกรายการของพี่หนุ่มกรรชัยในรายการโหนกระแสวันนี้เราได้ครบนะครับ29 ตอนนะครับทั้งหมดเรียบร้อยนะครับมีการส่งมอบกันเมื่อเวลา บ่าย 2:30 นนะครับที่ผ่านมาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษดังนั้นก็ต้องขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับเราต้องการตรงนี้แหละครับนะส่วนอื่นนี้เรายังไม่ต้องการนะครับนะครับต้องบอกพี่น้องประชาชนให้ทราบ ผมจะบอกพี่น้องประชาชนว่า คดีน้องแตงโมโทรศัพท์บังแจ็ค ไม่ใช่สาระสำคัญสำหรับผม นะครับ โทรศัพท์บังแจ็คไม่ใช่สาระสำคัญสำหรับผม ไม่ใช่สาระสำคัญของคดีนี้นะครับ มาฟังกัน นะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอบคุณนะครับองค์คณะผู้พิพากษาศาลอาญานะครับที่วันนี้ ได้มีคำพิพากษายกฟ้องผมในคดีที่ ท่านสวอุปกิตปริจิรยางกูลนะครับได้ฟ้อง ผมนายอัจฉริยะนะครับในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา เรียกค่าเสียหาย10 ล้านบาทนะครับนะ ซึ่ง คำฟ้องของสวอุปกิตนะครับ ได้มีการฟ้องว่าผมเนี่ยได้ไปหมิ่นประมาทท่านในเรื่องของการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วก็ เว็บพนันออนไลน์นะครับ เราก็สามารถพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่า ท่านเป็นสวผู้ทรงเกียรตินะครับจะต้องปฏิบัติตนเนี่ยนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคม และพี่น้องประชาชนนะครับหรือประชาชนอย่างผมเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ตามรัฐธรรมนูญ 60 นะครับสิ่งที่ผมมีการไลฟ์สดนะครับสามารถพิสูจน์ความจริงได้ว่าท่านมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกับกระบวนการ ยาเสพติดแล้วก็เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ซึ่ง ท่านได้มีการขายบริษัทอารัวกรุ๊ปนะครับซึ่งท่านก็ยอมรับเองว่าท่านได้เปิดบ่อนคาสิโนที่ฝั่งประเทศพม่านะครับแล้วก็ได้มีการรับเงินรับทองจาก เอ็ดดี้พันธรงค์ถูกพิทักษ์ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดและก็คดีฟอกเงินแล้วก็เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ ศาลก็มีคำพิพากษาว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือ พิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ ก็มีคำพิพากษายกฟ้องในวันนี้นะครับ เรื่องที่สองนะครับ ผมก็ได้มีการฟ้องสำนักข่าวเดลินิวส์แล้วก็นักข่าวเดลินิวส์ ที่มีการเขียนข่าวเท็จนะครับในกรณีที่มีการกล่าวหาว่าผมเนี่ย นะครับมีการละเมิดนะครับ ละเมิดเข้าไปในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ในคดีเข้าไปเยี่ยมโค้ชแลบบริษัทดีไอคอนกรุ๊ปในเรือนจำพิเศษกรุงเทพโดยกล่าวหาว่าผมเนี่ยนะครับ ได้มีการถูกผู้บัญชาการเรือนจำคาดโทษแล้วก็ได้มีการกล่าวหาว่าเข้าไปลักษณะตีเนียนนะครับเข้าไปเยี่ยมโค้ชแลบโดยไม่มีอำนาจนะครับซึ่งผิดระเบียบของกรมราชทัณฑ์แล้วก็ผิดกฎหมายนะครับซึ่ง เราก็ได้มีการพิสูจน์นะครับให้ศาลจังหวัดพระประแดงนะครับซึ่งเป็นศาลแห่งใหม่ในจังหวัดพระประแดงบ้านผมเอง ก็สามารถ ให้ศาลประทับรับฟ้องมีมูลได้นะครับนัด พร้อมนะครับสืบพยาน นะครับในวันที่ 8 เมษายน 2568 นะครับ ก็สิ่งที่มีการกล่าวหาผมก็ได้มีการใช้สิทธิ์ในเรื่องของกระบวนการทางศาลนะดำเนินการฟ้องร้องนะครับนักข่าวนะแล้วก็สำนักข่าวเดนิวนะครับเนื่องจากว่า มีการละเมิดผมอย่างร้ายแรงครับ มีการไปไลฟ์สดนะครับหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ กล่าวหาผมต่างๆนานาแล้วก็เป็นตัวต้นแบบ ในการที่พูดง่ายเป็นตัวเมนหลักในการเสนอข่าวโดยนำเผยแพร่ไปยังสื่อช่องอื่นๆที่มีการนำเสนอข่าวแล้วต่อมาเนี่ยเราได้ให้โอกาสนะครับสำนักข่าวเดนิวและนักข่าวเดนิวในการแก้ไขนะครับ ข้อข่าวแล้วก็แก้ไขข่าว นะครับโดยการขอโทษเราก็ไม่ปฏิบัติตามนะครับก็ยังท้าทาย ว่าไม่ได้ทำผิดอะไรครับซึ่งสื่ออื่นเนี่ยได้มีการขอโทษและมีการลงข่าวแก้ไขให้ผมแล้วนะครับยกเว้นสำนักข่าวเดนิวแล้วก็นักข่าวเดนิวนะครับ น้องผู้หญิงท่านนี้นะครับเราจึงได้มีการฟ้อง ซึ่งวันนี้ศาลก็ประทับรับฟ้องมีมูลนะครับว่า กระทำผิดต่อผม คดีนี้ผมไม่ได้เรียกทรัพย์สินหรือไม่ได้เรียกเงินทองแต่อย่างใดเพราะต้องการแค่พิสูจน์ว่าสิ่งที่คุณกล่าวหาผมเนี่ยนะครับผมเข้าไปโดยชอบด้วยกฎหมายนะแล้วก็ ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับได้มีหนังสือนำมาแสดงให้ศาลเห็นว่าการเข้าไปของผมนะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบนะ เข้าไปโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วก็เข้ามาอย่างถูกต้องตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ไม่มีการคาดโทษจากผู้บัญชาการเรือนจำแต่อย่างใดนะอันนี้เป็นเรื่องแรกนะครับที่ เรา ต้องการนำเสนอต่อสื่อมวลชนทั้งสองคดีนะครับ พี่น้องประชาชนครับ วันนี้ ตำรวจ ที่เป็นชุดสืบสวน ก็ได้มีการมาปรึกษาหารือกับทางชมรมเวชกรรมว่า ในการรักษาผู้ป่วยยาเสพติดนะครับ จะทำอย่างไรดีเมื่อ ผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเสพนะครับไม่ได้เกี่ยวกับการค้า ซึ่งมีทั้ง ยังไม่บ้ามีทั้งยังมีสติสัมปชัญญะแต่พร้อมที่จะทำร้ายนะครับ คนรอบข้างพร้อมที่จะทำร้ายครอบครัวพร้อมที่จะทำร้ายเจ้าหน้าที่ อยู่นะครับตลอดเวลา นโยบายของรัฐบาล ในการแก้ไขปัญหาผู้ป่วยที่เสพยาเสพติด ก็มีขั้นตอนในการส่งไปยังรักษาไปยังพยาบาลอนามัย แล้วก็ไปโรงพยาบาล ของประจำอำเภอแล้วก็ต่อไปโรงพยาบาลจังหวัดแล้วก็ส่งไปที่นะครับกรุงเทพมหานคร ก็คือโรงพยาบาลบ้านะครับ แต่สิ่งหนึ่งก็อยากจะบอกว่านโยบายเนี่ยมันไม่สามารถปฏิบัติได้ ผมก็กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการว่า สักวันท่านต้อง มีการประชุมทุกหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขจังหวัด ไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานของตำรวจหน่วยงานของ แพทย์นะครับหน่วยงานของพม.
เนื่องจากว่าในขณะนี้ ในจังหวัด สมุทรปราการก็คือในเขตอำเภอพระประแดงครับ มียาเสพติดเนี่ยนะครับแพร่กระจาย ผู้เสพเนี่ยจำนวนมาก แล้วก็สามารถที่จะสร้างปัญหาในการที่จะ มีโอกาสในการทำร้ายครอบครัวมีโอกาสที่จะคุ้มคลั่งในการทำร้ายนะครับพี่น้องประชาชน ในเขตรอบพื้นที่ของคนที่ติดยาเสพติด ทีนี้เมื่อเวลาตำรวจนำตัวไปส่งอนามัย อนามัยก็ไม่มียารักษาอนามัยก็ไม่มีผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา ในการรักษา จึงได้มีการ ส่งตัวกลับมายังที่บ้าน นะครับ พอเวลาเกิดเหตุ ก็มีการคุ้มคลั่งนะครับ